ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมต้นแก้วมังกรนะครับ ปลูกเอง อายุ3 ปี กำลังออกดอกเลยครับ ออกดอกเยอะมาก อุ้ยอะไรสีชมพู พูดเป็นลูกแล้วนะ มีลูกให้กินแล้ว นี่นะครับ เป็นแล้วไม่ได้มาดู โอ้ยเน่าหมดแล้วหรือเปล่า เป็นลูกอยู่2 ลูก นี่ครับ แก้วมังกร โอสถสวรรค์ เป็นโอสถสวรรค์ เป็นผลไม้สวรรค์ โอสถทิพย์